สามเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมะม่วง หนึ่ง มะม่วงมีหลากหลายสายพันธุ์ มีมะม่วงมากกว่า สี่ร้อย สายพันธุ์ที่ปลูกทั่วโลก แต่ละพันธุ์มีรสชาติ กลิ่น และเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ข้อ สอง คุณค่าทางโภชนาการ มะม่วงไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วย พวกมันเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยวิตามิน A C และ E รวมถึงแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม และแมกนีเซียม มะม่วงยังมีไฟเบอร์สูง และมีสารอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันโรคบางชนิดได้ ข้อ สาม ความสำคัญทางวัฒนธรรม มะม่วงมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนาอย่างมากในหลายส่วนของโลก ในศาสนาฮินดู ต้นมะม่วงถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผลของมันมีความเกี่ยวข้องกับความรัก และความอุดมสมบูรณ์ ในหลายวัฒนธรรม มะม่วงถือเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และมอบเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษต่างๆ นอกจากนี้ หลายประเทศยังเฉลิมฉลองเทศกาลมะม่วง เพื่อจัดแสดงพันธุ์ต่างๆ และใช้การประกอบอาหาร หากมีข้อคิดเห็นอะไร คอมเมนต์กันมาได้เลย